สวัสดีค่ะทุกคน ต่อจากตอนที่แล้วที่เราพาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆในโบฮอล ซึ่งก็ทำให้เรารู้ว่าคนฟิลิปปินส์นั้นชื่นชอบดนตรีและเสียงเพลง ในคลิปนี้เราจะเริ่มจากการเดินทางไปออสล็อบค่ะ เรือที่จะไปออสล็อบมีแค่1รอบต่อวันคือ 6:30 ค่ะ ที่นี่หาดโมโมบีชไม่มีท่าเรือนะคะ เราต้องเดินไปขึ้นเรือเล็กเพื่อต่อเรือเล็กไปที่เรือใหญ่ค่ะ จะมีช่วงหนึ่งที่เราต้องเดินลุยน้ำนะคะ แนะนำให้ใส่รองเท้าลุยน้ำไปค่ะ จะเห็นว่าทะเลแถบนี้ยังอุดมสมบูรณ์มากนะคะ น้ำตื้นยังเห็นปลาดาวมากมาย และนี่คือเรือเฟอร์รี่ที่จะพาเราไปออสล็อบค่ะ ซึ่งบริษัท Apricot Travel นะคะ จะเป็นบริษัทเดียวที่ให้บริการเฟอร์รี่ ระหว่างออสล็อบไปโบฮอลและโบฮอลไปออสล็อบ เข้าไปซื้อตั๋วจากเว็บไซต์ได้เลยค่ะ จากนั้นก็ add WhatsApp ไป แล้วเจ้าหน้าที่นะคะจะถามโรงแรมที่เราพักและจะส่งรถมารับค่ะ ค่าเรือ 1,050 เปโซใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมง ตอนนี้เราก็ถึงออสล็อบแล้วนะคะ ก็คือไม่มีท่าเรือเราต้องนั่งเรือเล็กนะคะ เพื่อไปขึ้นฝั่ง ไม่ต้องห่วงพวกสัมภาระนะคะ ก็คือลูกเรือจะช่วยเราขนสัมภาระให้ค่ะ หลังจากขึ้นมาที่ฝั่งนะคะ ระหว่างรอกระเป๋าเราก็ไปเดินเล่นใกล้ๆค่ะ เดินมาประมาณ 300 เมตรนะคะ แล้วก็มาเจอโบสถ์นี้ค่ะ โบสถ์แห่งนี้มีชื่อว่า Our Lady of Immaculate Conception ค่ะ ใกล้ๆกันก็เป็นซากโบราณสถานนะคะ แต่เดิมเป็นค่ายทหารของกองทัพสเปน จากนั้นเราก็กลับมาเอากระเป๋าและจ้างสามล้อไปลงที่พักของเรา ค่ารถสามล้อ 200 เปโซค่ะ มาถึงโรงแรม 10 โมง แต่โรงแรมให้เข้าพักได้หลังบ่าย 2 ก็เลยฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมและไปเที่ยวน้ำตก ค่ามอเตอร์ไซค์รับส่งจากโรงแรม 250 เปโซค่ะ
ทูมาล็อก waterfall น้ำตกทูมาล็อก เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปในทางนี้นะคะ ตอนนี้มาแวะเข้าห้องน้ำใกล้ๆนี้ก่อน ตอนนี้มีที่ห้องอยู่ เอาละค่ะ ไปกันเลย
เมื่อกี้ตอนเราเข้ามาก็จ้างวินมอไซค์มาส่ง แต่เขาบอกยังไม่ต้องจ่ายเงิน ไว้ขากลับค่อยจ่าย วินรับส่งจากจุดจอดรถคนละ 50 เปโซ
โอ้คนเยอะมากเลย ไปดูข้างบนนะคะว่าเป็นยังไงกัน Hello, have to sign here.
Yeah.
Okay.
Only one?
Yes. ดูบรรยากาศที่น้ำตกทูมาล็อกนะคะ คนเยอะจริงๆ
น้ำสะอาดมากสีแบบ turquoise สดชื่นมาก fresh มาก สวยอลัง ขอย้ำว่ามาออสล็อบห้ามพลาดน้ำตกทูมาล็อก ไม่งั้นได้เสียใจเสียดายแน่นอน ที่นี่มีกระต๊อบให้เช่าแต่เราไม่เห็นมีอาหารขาย ก็เลยกลับที่พัก ก็จากที่พักนะคะ เราเดินมาแล้วก็มาแวะทานอาหารที่ร้านข้าวแกงนะคะ จานนี้ก็คือเป็นข้าวและก็มีหมูนะคะ จานนี้120นะคะ ก็คือค่ากับข้าวจะราคา100แล้วก็ค่าข้าว20ค่ะ จากร้านนี้นะคะ ได้ยินไหมคะ คนฟิลิปปินส์ชอบเสียงเพลงแค่ไหน อยู่ริมถนนนะคะร้านนี้ ที่พัก Aloha นะคะ ด้านหน้ามีสวนที่กว้างมากค่ะ มีเก้าอี้นั่งนะคะ มองไปก็คือเป็นหาดกว้างเลยค่ะ นั่นก็คือจุดที่ไปชม Whale Shark snorkeling นะคะ นี่คือเมนูอาหารที่ Bcd อาหารราคาย่อมเยาค่ะ จานนี้ปลาทูน่าย่างพร้อมข้าวและเครื่องดื่ม 190 เปโซ หลังจากกินอิ่มและเดินเล่นนิดหน่อย เราก็ต้องรีบเข้านอน เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าอีกแล้ว เรามาถึง Whale Shark Watching Point แล้วนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมง ซึ่งคนเยอะมาก เราจะลงชื่อก่อนนะคะตรงนี้ หลังจากที่ลงทะเบียนก็จะได้บัตรมานะคะ เดี๋ยวเราจะใช้บัตรนี้ในการจ่ายเงิน ค่า Whale Shark snorkeling คนละ 500
One person. Okay, thank you. Number is 29, 28. 28. Thank you. ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตามเขาไปนะคะ ไปขึ้นเรือ
น้องฉลามวาฬกำลังรอเราอยู่ มาดูน้องฉลามวาฬนะคะ ข้อห้ามก็คือห้ามทาครีมกันแดด แล้วก็ห้ามใช้เคมีภัณฑ์ต่างๆ
No Thai?
Thai. You alone?
Yes, I
Thai. Thailand? Thailand. Naglangoy mo kuan.
Apro, apro. Kuat, kuat. Apro saya. Sit here. Okay, this side. Yeah. Okay.
กำลังจะออกจากฝั่งแล้วค่ะตอนนี้ ข้างหน้าค่ะ ใสมากเลยค่ะ นี่ น้องวาฬ ได้อยู่อาศัยได้นะคะ เนี่ยคือพายเรือออกจากฝั่งนะคะ
Patay yung ikuan na isda nga
ข้อควรระวังก็คือถ้าน้องว่ายมาใกล้ เราต้องว่ายออกห่าง
นั่นคือฉลามวาฬนะคะ น้องอยู่ตรงนั้น ก็มีคนให้
Wala na, baba yung giguti na
เอาอาหารให้น้องวาฬ ใกล้ชิดเลยนะคะน้องวาฬอยู่ใกล้เรา
Na, naglingkod na.
น้องอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ฝากน้องไว้นี่กำลัง
Ano doy? Wala nga nilalim doy. Nagpamate mo.
ถึงแม้ว่าหลาย ๆ คนจะบอกว่าการให้อาหารปลาจะเป็นการทำลายระบบนิเวศ แต่พวกเขาก็ได้ปกป้องและดูแลมันจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไปแล้ว
Whale shark coming, okay? Just stay first. Just stay bamboo first. Wait for the whale shark, okay? Oh, hey.
Every time you down, just face on the camera, okay?
Palong.
Isa-isa para makakuha sila maganda. Okay, now just bow your head, okay? And just whale shark's coming. Get ready. Okay, I will hold you then. I put you in beside of the whale shark. Okay, it's coming. Get ready. Okay. Get ready. It's coming. Okay, bow your head. Hello. Hey, look up here, hello.
One, two, three, down. Good. Oh, it's coming. It's coming. The baby shark here coming.
Baby shark?
Yeah, the smallest one here.
Oh, really?
Okay, it's coming. No, diri noy, tawo noy. Okay, go now. 1, 2. Very good. Very good. Okay, so now one coming. Get ready. Okay, down. Wow! Right behind you. Okay, one more. Look at here. Ha! Oh, coming, coming.
Coming, coming. Okay, look at here, look at here. One more dart. Bro, punta kayo.
ประทับใจน้องฝีพายมากช่วยเราถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไปเยอะเลย ก็เลยให้ทิปสำหรับบริการที่ดีเยี่ยม
การได้ว่ายน้ำกับฉลามวาฬตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจสุดๆ ตรงหัวมุมด้านหน้าทางเข้าที่จะไปดู whale shark snorkeling เขาจะขายข้าวราดแกงที่ราคาย่อมเยาค่ะ ชามนี้ปลาหมึกต้มเค็มราคา 35 เปโซ
อาหารฟิลิปปินส์จากที่ลองมาหลายๆร้าน รสชาติจะติดเค็ม เราเลยต้องหาขนมกินไม่ก็ไอติม
เราก็เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่มอบนะคะ แต่ว่าจะต้องขึ้นรถบัสนะคะ ที่เขียนว่าไปบาทูนะคะ รถบัสมาแล้วค่ะ ออกมาแป๊บเดียวก็เจอรถบัสเลยนะคะเดี๋ยว ขึ้นรถบัสคันนี้ไปกันค่ะ Thank you. Bye bye. Salamat.
โอ้ยคุณน้าน่ารักมากอะมาช่วยเรียกรถ
Hello. Thank you.
Thank you. One person how much? To this one to mobile. Bato? Okay. Bato how much?
38.
30?
38.
38. ค่าตั๋วนะคะวัน38นะคะ เดี๋ยวเราขอจ่ายตังค์แป๊บนะคะ
สภาพรถบัสดีมาก เบาะหุ้มพลาสติก แอร์เย็นฉ่ำ พอถึงบาทูแล้วก็เปลี่ยนไปขึ้นรถอีกคันหนึ่งเพื่อไปโมโบล ค่ารถ 137 เปโซ นั่งรถไปยาวๆ 2 ชั่วโมงครึ่ง ระหว่างทางก็ชมวิวไป ขอบอกว่าเส้นทางนี้ได้ชมวิวทะเลกันแบบจุกๆไปเลย ย่านชุมชนเราจะเห็นร้านค้าโชห่วยแบบนี้มากมายเลยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะสรุปค่าใช้จ่ายที่ออสล็อบสำหรับโมโบติดตามในคลิปหน้านะคะ กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ กด Subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไปนะคะ